รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เพื่อรากฐานสังคมไทยที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม หลังจากยสท.ได้ศึกษาแนวทางส่งเสริมให้เกษตรกรผู้ปลูกใบยา หันมาปลูกกัญชากัญชง เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ทางการแพทย์และภาคอุตสาหกรรม ในช่วง สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมาครับ ขณะนี้สำนักงานกฤษฎีกาไฟเขียวในภารกิจนี้ จึงเป็นข่าวดีสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกใบยาครับจะได้หันมาปลูกกัญชากัญชงเพิ่มเติมอีกด้านหนึ่ง
เราก็ถามว่าเราทำได้ไหม เราส่งเสริมได้ไหม เราทำได้แค่ไหน สิ่งหนึ่งเนี่ย เราเนี่ยเนื่องจากเป็นพืชใหม่ของโลก และของเราด้วย เราต้องไปดูก่อนว่าไอ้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 สายพันธุ์นี้ปลูกเท่านี้ใบขนาดนี้ มีความเข้มข้นอย่างนี้ เราต้องไปดูว่าไอ้คนซื้อเราเนี่ยท่านผู้มีอุปการะคุณเนี่ยจะซื้อเราเท่าไหร่อย่างไร
ยสท.มีเกษตรกรเครือข่ายผู้ปลูกใบยา หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ครัวเรือนครับ ส่วนใหญ่สนใจเข้าร่วมโครงการ เพราะเกษตรกรมองว่ากัญชากัญชง เป็นพืชเศรษฐกิจใหม่ที่มาแรง ยสท.จึงพร้อมเป็นตัวกลางจัดหาตลาดมารองรับผลผลิตครับ
เราส่งเสริมสนับสนุนเชื่อมลิงก์ใช่ไหมฮะ เรา contact ปริมาณการเราก็มาแตะคนรับซื้อและเราการันตี เราเชื่อมทำ เอ็ม โอ ยู เป็นส่วนกลาง เราเป็น third party เพื่อการันตีแบบที่น้องคนหนึ่งถามว่าเพื่อเขาไม่โดนโกง เพื่อการันตีว่าเขาปลูกไปเป็นยังไง แต่ถ้าเกิดเราดูแล้วเนี่ยเรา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 ทดลองแล้ววิเคราะห์ชัดเจนว่าเราสามารถ investment ได้บางส่วนเราก็ช่วย เราก็แตะกับธกส
ยสท.มีความพร้อมดูแลเกษตรกรในเครือข่ายครับ ทั้งนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญจากโรงพยาบาล เพื่อดูแลเกษตรกรอย่างครบวงจร โดยไม่ต้องเริ่มใหม่ครับ เมื่อขั้นตอนทุกอย่างพร้อมในช่วงเดือนสิงหาถึงกันยายนปี หกสี่ นี้ จะเริ่มนำร่องปลูกได้แล้วครับ
ผมว่า ถ้ามหัศจรรย์เกิดขึ้นและเราทำได้และเรามีเป็นรัฐวิสาหกิจที่พยายามปรับตัวให้เชนที่แข็งแกร่ง สิงหากันยาเราปลูกได้ เพราะเขาบอกสิงหากันยาปลูกดีที่สุด และไปเก็บเกี่ยวเอาธันวามกรา นี่ขอบขอบแรก
พักสักครู่ครับ ช่วงหน้าไปติดตามว่าธกส.จะพร้อมส่งเสริมการให้สินเชื่อกับเกษตรกรที่สนใจในการปลูกกัญชากัญชงอย่างไรบ้าง ช่วงนี้พักสักครู่ครับ เพื่อให้เกษตรกรมีรายได้จากพืชเศรษฐกิจใหม่ทั้งกัญชาและกัญชง ธกส.เตรียมหารือกับยสท.ซึ่งขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกกัญชากัญชงเมื่อวันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมากว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ครัวเรือนครับ เพื่อเป็นการส่งเสริมและให้การรับรองการปลูกกัญชากัญชงผ่านการปล่อยสินเชื่อเพื่อสนับสนุนเกษตรกรครับ หลายๆคนพอเริ่มศึกษาว่าอยากจะปลูกกัญชงกัญชาจริงๆแล้วไปเจอว่ามันมีต้นทุนมันมีการดูแลที่จะต้องใส่ใจเป็นพิเศษ
ถูกต้องครับ
คราวนี้ทางธกส.จะเข้าไปส่งเสริมหรือไปสนับสนุนเกษตรกรกลุ่มนี้ได้ยังไงบ้าง
เราคิดว่าสำคัญสำคัญเนี่ยหนึ่งตัวเกษตรกรนะครับเมื่อตัวเกษตรกรเนี่ยนะมีความมุ่งมั่นตั้งใจประการแรกมีแรงบันดาลใจแล้วอยากจะปรับเปลี่ยน
ครับ ครับ
นะครับกระบวนการถัดมาก็คือการยกระดับการพัฒนาองค์ความรู้ณโอกาสที่ เราจะเริ่มต้นที่จะชวนพี่น้องเกษตรกรก้าวผ่านเรื่องเหล่านี้
ครับ
จะต้องถอดรหัสความพร้อมนะเรื่องความรู้วิชาการต้นทุน
ครับ
แล้วความเป็นไปได้เพื่อให้สอดคล้องว่าแต่ละครัวเรือนเนี่ยควรจะปลูกกันสักเท่าไหร่แล้วเรารวมตัวกันเป็นกลุ่มวิสาหกิจเนี่ย
ครับ
นะครับนะจะต้องกี่มากน้อยแล้วถัดจากนั้นเราค่อยมาว่ากันถึงเรื่องการเติมทุนฉะนั้นความรู้คู่ทุนจะเป็นก้าวย่างสำคัญของแนวทางการส่งเสริมการปลูกกัญชงกัญชาครับ
ธกส.เตรียมพร้อมสินเชื่อให้เกษตรกรที่สนใจปลูกกัญชากัญชงวงเงิน หนึ่งหมื่น ล้านบาทครับหากเกษตรกรรายไหนสนใจเปลี่ยนมาปลูกกัญชากัญชงก็พร้อมสนับสนุนสินเชื่อเต็มที่ครับ
ยืนยันว่าเรามีความพร้อมนะครับว่านอกเหนือจากมีศูนย์ธุรกิจนะครับที่จะช่วยไปดูวิเคราะห์ความเป็นไปได้ของโครงการตลาดการจัดการแล้วสุดท้ายเนี่ยมาออกแบบกันว่าสักเท่าไหร่จึงจะเหมาะสม
ครับ
นั่นหมายถึงการดูกระแสรายรับกระแสรายจ่ายนะครับนั้นเกษตรกรถ้าเป็นรายบุคคลนะครับก็สามารถยื่นความประสงค์
ครับ
นะกรณีที่เป็นเกษตรกรยังไม่เป็นลูกค้าก็ธนาคารพร้อมนะครับที่จะรับท่านขึ้นทะเบียนเป็นลูกค้าจากนั้นเนี่ยนะกรณีที่สามารถรวมกันเป็นกลุ่มวิสาหกิจนี่เป็นเรื่องที่ดีธกส.พร้อมสำหรับแหล่งทุนท่านสามารถที่จะเข้ามาบอกกล่าวพูดคุยธกส.จะช่วยกันประเมินความเสี่ยง
ครับ ครับ
แล้วดูตลาดแล้วดูอนาคตแล้วสุดท้ายการตัดสินใจจะกู้มากกู้น้อยเนี่ยอันนี้ผมอยากจะให้เกิดความรอบคอบ
เราเตรียมวงเงินไว้ให้กับเกษตรกรที่สนใจปลูกกัญชามากน้อยขนาดไหนครับ
ครั้งนี้เรากันไว้นะครับเพื่อการปลูกพืชประเภทที่เป็นพืชเศรษฐกิจเนี่ยสัก หนึ่งหมื่น ล้านคิดว่าตัวงบประมาณดังกล่าวนี่หากไม่พอเนี่ยเข้าใจว่าคณะกรรมการธนาคารพร้อมที่จะสนับสนุน
ธกส.กำหนดเงื่อนไขนะครับว่าเกษตรกรผู้ต้องการปลูกกัญชากัญชงต้องผ่านเกณฑ์การอนุญาตจากภาครัฐเพื่อขออนุญาตปลูกกัญชากัญชงขณะนี้ก็มีเอกชนหลายรายนะครับที่สนใจในอุตสาหกรรมกัญชานำไปแปรรูปเพิ่มมูลค่าทั้งอาหารเครื่องดื่มและใช้ในอุตสาหกรรมอีกหลากหลายนับว่ามีความต้องการสูงขึ้นครับ
เกษตรกรเราเนี่ยมีศักยภาพสามารถจะปรับแล้วก็ยกระดับของอาชีพทางเลือก แล้วถ้ากัญชงกับกัญชาเป็นพืชเศรษฐกิจนะครับ ก็จะเป็นโอกาสหนึ่งนะถ้าจะมีรายได้จากการปลูกนะสำหรับพืชเศรษฐกิจประเภทนี้นะครับ เราสามารถที่จะชวนภาคส่วนของวิชาการเพื่อมาแปรรูปสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับเกษตรกรผู้ปลูกกัญชงกัญชา นี่เป็นทิศทางเป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องคู่ขนานกันไป เพราะผมเชื่อมั่นว่าเมื่อปริมาณมากนะครับไอ้เรื่องของการแปรรูปมีความจำเป็น ถัดจากนั้นการนำกัญชาไป มีส่วนผสมสำหรับการยกระดับให้รายได้พี่น้องเกษตรกรมีมากกว่าการขายเฉพาะกิ่งเฉพาะใบเฉพาะลำต้นเฉพาะรากนี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ธกสมีความตั้งใจจะทำเรื่องนี้ให้เป็นทิศทางที่สำคัญสำหรับผู้ปลูกครับ
เมื่อหลายหน่วยงานภาครัฐเริ่มเข้ามาส่งเสริมการปลูกกัญชากัญชง เพื่อนำไปใช้ประโยชน์อย่างถูกต้อง ก็นับว่าเป็นอีกช่องทางนะครับในการสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรอย่างยั่งยืนครับ มีเรื่องดีๆแบบนี้ชีวิตก็ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ของสำนักข่าวไทยอสมทครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ